สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ ก้าวสู่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังทำให้ชีวิตประจำวันประมาทไม่ได้ ช่อง สาม รับรู้และเข้าใจคนไทยทุกคน จึงขอนำเสนอความบันเทิง เสริมภูมิต้านทานทางจิตใจให้มีความสุข ด้วยผลงานละครใหม่ล่าสุดถึง สาม เรื่อง เริ่มกันที่มักกะลีที่รัก ตามมาด้วยซ่านเสน่หา และคุณหมีปาฎิหาริย์ สามเรื่องสามรส ให้ดูกันตลอดเดือน พร้อมด้วยซีรี่ส์เกาหลี Doctor ตรวจใจเธอ เผลอใจรัก รวมทั้งละครรีรัน หนังฝรั่ง และรายการวาไรตี้ใหม่แกะกล่อง เพราะช่องสามตามใจคุณ เรื่องที่หนึ่ง เริ่มกันที่ละครโรแมนติกแฟนตาซี มักกะลีที่รัก ผลงานการันตีความสนุกของค่ายชลพีมโปรดักชั่น เป็นเรื่องราวของอาจารย์หนุ่มประจำคณะวิทยาศาสตร์ ผู้ที่กำลังผิดหวังกับความรัก จนต้องหันหน้าเข้าป่าให้ธรรมชาติรักษาแผลใจ และในคืนวันฝนตกหนัก ท่ามกลางปรากฏการณ์รุ้งจันทรา สาวน้อยแสนประหลาดที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอเกิดจากต้นไม้ในป่าหิมพานต์ที่เรียกว่ามักกะรีผล ก็เข้ามาทำให้ชีวิตของอาจารย์หนุ่มต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล และยังต้องวุ่นวายไม่จบ เมื่อคนทันหัวร้อนตัวต้นเหตุ เด็ดมักกะรีผลจากต้น ได้ส่งข้ารับใช้ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ทะลุมิติออกมาตามหาถึงเมืองมนุษย์ที่มีแต่ความโลภ ความรักระหว่างคนกับมักกะลีผล แห่งป่าหิมพานต์จะสมหวังหรือไม่ นำแสดงโดย นางเอกลูกครึ่งไทยฮ่องกง หลิงหลิง ศิริลักษณ์ ขึ้นแทนนางเอกเต็มตัว ประกบคู่ครั้งแรกกับแม็ค วีรคณิศร์ และทีมนักแสดงเลือดใหม่ของทางช่องสามอีกมากมาย ติดตามชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกา เรื่องที่สอง ต่อกันด้วยละครใหม่หลังข่าวกับเรื่อง ซ่านเสน่หา ละครโรแมนติกดราม่าที่ตีแผ่ให้เห็นถึงรักที่แผ่ซ่าน รักที่พันผูก นำพาทุกชีวิตให้เกี่ยวโยงกันด้วยคำว่าเสน่หา พบกับเรื่องราวชีวิตคู่ของลลิตา นำแสดงโดย มิ้นต์ ชาลิดา ที่ไม่ได้จบลงด้วยความสุข แบบสวยๆเหมือนในนิยาย เพราะหลังแต่งงานกับสามีหนุ่มเชื้อสายจีนที่ผู้ใหญ่จับคู่ให้ ชีวิตก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานกับความเจ้าชู้ และถูกโขกสับราวกับทาสจากแม่สามี เมื่อฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้น ทุกอย่างจึงจบลง แม้จะถูกบิดาของตัวเองตัดพ่อตัดลูกก็ตาม เมื่อพบกับหมื่นไมรับบทโดย เต้ย พงศกร ผู้ชายที่เข้ามาช่วยทุกเรื่องราวของชีวิต ความรักจากใจจริงที่เหมือนลมใต้ปีกจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง การันตีความเข้มข้นโดยผู้จัด คุณตู่ปิยวดี มารีนนท์แห่งค่าย เวลาดี สองพันยี่สิบ จำกัด ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรก วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ เรื่องที่สาม กับละครใหม่กระแสแรง เรื่อง คุณหมีปาฎิหาริย์ เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าและแฟนตาซี ที่มีเรื่องราวของครอบครัว และการสืบสวนเข้ามาเสริมให้ได้ลุ้น พร้อมกับความน่ารักของสองนักแสดงนำ อิน สาริน และจ๊อบ ธัชพล ที่โคจรมาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก โดยผู้จัดป้าแจ๋วยุทธนา แห่งค่ายถนัดละคร เป็นเรื่องราวของเต้าหู้ ตุ๊กตาหมีสีขาว ที่เป็นความอบอุ่นและที่พักพิงใจให้กับพี่นัทมนุษย์หนุ่มอันเป็นที่รัก โดยไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าหมีสีขาวสามารถสื่อสารกับสิ่งของต่างๆในบ้านได้ ในเวลาที่ไม่มีใครเห็น วันหนึ่ง เมื่อปาฏิหาริย์ส่งให้เต้าหู้กลายร่างเป็นมนุษย์หนุ่มน้อย ที่ต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบที่มนุษย์เขาทำกัน เรื่องราวต่างๆจึงเกิดขึ้น เพราะมาการตามหาคำตอบว่าอะไรที่ทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ติดตามรับชมกันได้ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ รอติดตามรับชมกันได้เลย สำหรับละครรีรันสุดฮิตที่จะนำกลับมาออกอากาศให้หายคิดถึงอีกสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง เริ่มที่ละครเรื่องทรายสีเพลิง เวอร์ชันปี สองพันสิบสาม ของค่ายเมกะไวจำกัด ที่ได้นางเอกแม่เหล็กอย่างชมพู่ อารยา มารับบทเป็นทราย เด็กสาวผู้มีปมปัญหาในชีวิต และกลับมาแก้แค้น ทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะ คนที่เคยสร้างปัญหาให้กับเธอและแม่ รวมด้วยสามพระเอกมากฝีมือ ป๋อณัฐวุฒิ ชาคริตแย้มนาม และอาเล็ก ธีรเดช สามชายผู้ถูกหลอกใช้ และน้องเล็ก เหยื่อของการแก้แค้น มิว นิษฐา เรียกว่าทุกรายชื่อนักแสดงล้วนจัดเต็ม ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ถึง สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที เริ่ม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ เรื่องที่สอง ตามมาด้วยละครดราม่าสุดเข้มข้น ที่เคยสร้างความนิยมไปทั่วทุกบ้าน กับละครเรื่อง ดอกไม้ใต้เมฆ เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่า แอคชั่นและคอมเมดี้ ผลงานจากค่าย เป่าจินจง ที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่าในรักไม่มีคำว่าต่ำหรือสูง นำแสดงโดย เด่นคุณงามเนตร แยม มทิรา และพริม พริมา เป็นเรื่องราวความรักต่างชนชั้น ของเจ้าชายแห่งวังใต้เมฆ ที่ปลอมตัวมาเป็นคนธรรมดา กับลูกสาวเจ้าของคณะสิงโต ผู้มีความฝัน เมื่อทั้งคู่มาเจอกัน และต้องมาอยู่ในวินาทีแห่งความเป็นความตาย ที่ต้องใช้ชีวิตและความรักเป็นเดิมพัน เขาและเธอจะใช้ความรักที่มีอยู่ ต่อสู้ไปด้วยกันได้หรือไม่ ติดตามชมกันได้ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา เริ่ม สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ เรื่องที่สาม ต่อด้วยละครสุดโรแมนติกดราม่าแอคชั่น เลือดมังกรในตอนแรก ที่จะนำกลับมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้ง กำกับการแสดงโดย พงษ์พัฒน์วชิราบรรจง จากบริษัท แอคอาร์ต เจเนเรชั่น จำกัด มาลุ้นไปกับเลือดมังกรคนที่สี่ แอนดริว เกร็กสัน ประกบคู่กับแต้ว ณฐพร กับเรื่องราวของลูกมาเฟีย ที่ไม่ต้องการเป็นมาเฟีย จึงปฏิเสธตำแหน่งหัวหน้าแก๊งเหยี่ยวแดง ที่มีอำนาจเหนือแก๊งทุกแก๊งในปากน้ำโพ แต่หลังจากได้รับบาดเจ็บปางตายจากฝีมือของคนที่หวังจะแย่งชิงตำแหน่ง จึงขอปกป้องตัวเองและครอบครัว ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา เริ่มตอนแรก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ มาถึงซีรี่ส์เกาหลีกับเรื่อง Doctor ตรวจใจเธอเผลอใจรัก ให้แฟนๆได้จิ้นฟินจิกหมอนก่อนนอน ไปกับเรื่องราวของสาววัยรุ่นหัวรั้น เกเร ไม่สนใจใคร ยูฮเยจอง ที่วันๆชอบหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเอง จนได้มาพบกับฮงจีฮง ครูวิทยาศาสตร์ ที่ในอดีตเคยเป็นหมอที่มากประสบการณ์ แต่พอเกิดเหตุผิดพลาดทางการแพทย์ ทำให้ตัดสินใจเลิกเป็นหมอ และมาเป็นครูอย่างเงียบๆ ความดีและความเห็นอกเห็นใจ ทำให้สาวหัวรั้น คิดเปลี่ยนชีวิตเป็นคนใหม่ และทุ่มเทให้กับการเรียน จนกลายเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาท ผู้เก่งกาจในที่สุด ติดตามรับชมกันได้ ทุกวันจันทร์อังคาร เวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง เริ่ม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ และขอเสนอรายการบันเทิงวันหยุดน้องใหม่ล่าสุด อย่างรายการซุปตาร์นอกเวลา by สีสันบันเทิง ช่วงเวลาดีๆ ที่รายการสีสันบันเทิงทางช่อง สาม ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี จึงขอใช้ความคุ้นเคย ชวนเหล่าซุปตาร์มาร่วมสนุก ขายขำ เผยมุมชิลๆ นอกเวลาจากการถ่ายทำละครในแบบไลฟ์สไตล์วาไรตี้ที่จะพาแฟนๆ มาทำความรู้จักตัวตนของเหล่าซุปตาร์ให้มากขึ้น โดยผ่านกิจกรรมที่แต่ละคนสนใจในรูปแบบไร้พิธีกร เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะถูกคิดโดยไอเดียของซุปตาร์ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาในทุกสัปดาห์ ใครจะเสนออะไรและความสนุกของกิจกรรมเวลานอกจะมีอะไรกันบ้าง ต้องติดตาม ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที เริ่ม ห้า มีนาคมนี้ รอติดตามความสนุกจากเหล่าซุปตาร์กันได้เลย ส่งท้ายคนนอนดึกด้วย แชลแนล ทรี มูฟวี่ ภาพยนตร์ดีๆ ทุกวันเสาร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สองนาฬิกาสิบห้านาที เริ่มจากวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมกับภาพยนตร์เรื่อง Hancock ฮีโร่ขวางนรก นำแสดงโดย วิล สมิธ ชาลีเทอรอน และเจสัน แบทแมน วันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมกับภาพยนตร์เรื่อง Killer เทพบุตรหรือนักฆ่าบอกมาซะดีๆ นำแสดงโดย แอตตัน คุชเชอร์ แคทเธอรีน ไฮเกล ทอมเซลเล็ก และแคทเธอรีน โอฮาร่า วันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคมกับภาพยนตร์เรื่อง Furry Vengeance ม็อบหน้าขนซนซ่าป่วนเมือง นำแสดงโดย เบรนแดน เฟรเซอร์ บรูค ชิล และแมตต์ โบรคอป และวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม กับภาพยนตร์เรื่อง I Spy พยัคฆ์ร้ายใต้ดิน นำแสดงโดย โอเว่น วิลสัน เอนดี้ เมอร์ฟี่ มาคอม แม็กดูเวล และเจ บารูเซล คลิปนี้ก็ได้รวบรวมละครใหม่ ละครรีรัน แชลแนล ทรี มูฟวี่ ซีรี่ส์เกาหลี และวาไรตี้ใหม่แกะกล่อง ประจำเดือนมีนาคม รอติดตามความบันเทิงที่หน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม กันได้เลย ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ